มาตอนนี้เรามาเล่นเกมพืชปะทะซอมบี้นะคะ ที่คล้ายๆกับต้นฉบับเลยนะจ๊ะแต่ก็สนุกอยู่นะคะ มาเลยก่อนแรกเราก็จะมาใช้พืชสีเขียวนะคะ เป็นพืชเริ่มต้นที่เราจะต้องมีนะคะ เราก็วางต้นทานตะวันไปเลยนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยจ้ะดูเหมือนว่าแถวที่2จะมาแล้วนะคะ เราก็วางดักไปเลยจ้ะ ฉันบอกเลยว่าฉันจะไม่ให้พวกแกหลุดรอดไปได้แม้แต่ตัวเดียวนะคะ เพราะว่าพวกแกจะต้องโดนฉันยิงจนตายยังไงล่ะ พี่คิดว่าด่านแรกก็คือแบบวางต้นทานตะวันล็อกเดียวก็เกินพอแล้วนะคะ มาตอนนี้เราก็วางครบเซตแล้วนะคะ ไม่ต้องมีอะไรที่น่ากลัวเกินไปกว่านี้แล้วจ้าเพราะว่าด่านแรกคือง่ายเวอร์ easy เห็นปะพูดปุ๊บจบเลยเห็นปะด่านที่2นะคะ เราต้องเจอกับพุดดิ้งถึง2สีกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ด่านนี้พี่ก็แนะนำให้วางต้นทานตะวันแค่ล็อกเดียวก็พอนะคะ เราสามารถสู้ได้อย่างแบบชิลๆตอนนี้น้องกำลังเดินทางมาแล้วนะคะนี่เลย เราก็เอาต้นไม้สกัดความมั่นของพุดดิ้งพวกนี้นะคะด่านนี้เราอาจจะไม่ต้องถึงมือพืชน้ำแข็งนะคะแต่เราจะลองใช้ดูนะคะแต่พี่คิดว่ามันก็ไม่ได้ทำให้หนืดขนาดนั้นนะคุณผู้ชมมันไม่ได้ทำให้หนืดเหมือนเกมต้นฉบับนะคะ แต่ว่าพี่ยักษ์ของเราคือแบบตัวเบ้อเร่อเลยดูอ่ะตัวใหญ่เวอร์ใครเห็นใครก็กลัวแก ซอมบี้เยลลี่เห็นคือกลัวหมดคือพี่ยักษ์ตัวใหญ่เวอร์นี่พี่ยักษ์จากธี่หยดปะเนี่ยโคตรตึงนะคะ ดูหน้าตาน้องก่อน แก้วมังกรไปเลยค่ะระเบิดตุ้มตามเกมจะได้จบไวๆนะคะ นี่เอาพี่ยักษ์ของเราตัวหัวแตกก็เดี๋ยวพาไปเย็บนะคะ ไม่ต้องกลัวมาเพื่อความจบไวนะคะ ระเบิดแห่งเทพเจ้าตูมเรียบร้อยมาด่านที่3นะคะ เราจะต้องเจอกับเยลลี่เยลลี่หัวกะโหลกนะคะเยลลี่อะไรวะหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกเขาควายอ่ะมาละตอนนี้เยลลี่มาละจ้านี่เลยเอา ด่านนี้นะคะ พี่อาจจะใช้ต้นทานตะวันถึง2แถวกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ เดี๋ยวแถวนี้มา3ตัวเลยหรอเกินไปปะพี่เอามาวางพี่น้ำแข็งสัก1ตัวนะคะ ให้ช่วยๆกันหน่อยนะคะ มาต่อไปอันนี้ก่อนตัวนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวแถวล่างมาถึง2ตัวแล้วล่อเกินไปป้าพี่ เอามาวางไปก่อนเลยค่ะจังหวะนี้ใช้นี่ก่อนระเบิดเลยไหมใช้ดีฝ่าวะอย่าใช้ไปก็ได้จะได้จบๆนะคะ พี่ว่าแถวที่2นี่พี่ต้องหามาวางแล้วล่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวนะเยลลี่หัวกะโหลกมันมาแล้วโลกเกินไปป่ะพี่เดี๋ยวก่อนวางอันนี้ก่อนเลยนะคะ เราจะได้มีพลังงานใช้เยอะๆนะคะ นี่เลยเอาพี่บึกเป็นโล่นะคะ พี่บึกเราเอาอยู่อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวจ้าไม่ต้องกลัวแล้วก็วางต้นทางตะวันแบบชิวๆไปก่อนนะคะ ไม่ต้องกระต่ายตื่นตูมมากมาย นี่เลยวางตัวน้ำแข็งนะคะ วางไว้ตรงนี้จะได้ช่วยๆกันนะคะ ตอนนี้ต้นทานตะวันเราก็ครบถึง2ล็อกกันแล้วนะคะเรื่องเงินเรื่องทองก็ไม่ติดขัดกันแล้วเนาะนี่เลยเอามาตอนนี้มีพืชน้ำแข็งถึง3ตัวแล้วนะคะตอนนี้ก็ชิวๆนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรมากมายนะจ๊ะเล่นกันแบบว่าชิวๆเลยเธอตัวสุดท้ายปะเนี่ยตัวสุดท้ายปะเนี่ยมาตัวสุดท้ายระเบิดตู้มไปเลยค่ะเพื่อความรวดเร็วรอบนี้มีเลี่ยงคาวนะคะโอ้ my god คิดว่าน่าจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะจ๊ะ ก็เล่นไปตาม step เลยนะคะ ก็วาง วางพืชทานตะวันก่อนเลยนะคะ2ตัวตามด้วยอันนี้ตัวธรรมดาก่อน เพราะว่ามันใช้เงินน้อยนะคะคุณผู้ชมก่อนนะเยลลี่เข่าควายมันเยอะเกินไปปะเนี่ยเธออันนี้ฝากก่อนค่ะคุณผู้ชมเกมนี้ถ้าคือเยลลี่มันหลุดรอดออกมาได้คือเกมจบเลยนะคะแค่ตัวเดียวเองอะเกมต้นฉบับคือมันจะมีรถไถคอยไถแต่อันนี้มันไม่มีไงคุณผู้ชมพี่คิดว่าพี่ต้องใช้แก้วมังกรแล้วว่ะแก้วมังกรระเบิดดักหน้าไปก่อนนะคะคุณผู้ชมจังหวะนี้โอ้ยเอาตัวน้ำแข็งมาวางตรงนี้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมนี่เลยช่วยๆกันก่อนนะคะแต่ถามว่าพี่บึกก็ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะพี่ถั่วเราเนี่ย ช่วยได้เยอะมากเลยอ่ะถ้าไม่มีพี่บึกชีวิตเราจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แกไอ้ข้างคาวมันมาแล้วว่ะมันคาวมันมาแล้วว่ะนี่เลยแกจะต้องโดนสกัดดาวยั่วนะคะสู้ไม่ไหวว่ะเกมจะจบลงแล้วนะจ๊ะเราจะเป็นผู้ชนะอีกแล้วล่อโอ้ my god เลยเรานี่มันคือแบบว่าสุดยอดเลยนะคะเนี่ยไม่หรอกด่านยังง่ายอยู่นะคะจะเจอด่านยากก็รู้อุ้ยเดี๋ยวก่อนไอตัวเยลลี่นี่มันมีแบบว่าหมวกกันน็อกแล้วก็มีเข่าด้วยหรอโอ้เดี๋ยวก่อนเอ้ยเราได้พืชใหม่ว่าทำอะไรได้อ่ะ อ๋อไอตัวนี้น่าจะเป็นพืชที่เขมือบนะคะเขมือบไอ้นี่เลยเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเขมือบเลยค่ะปึ๊บเขมือบแดกไปเลยค่ะ <laughs> เขมือบกินไปเลยค่ะจังหวะนี้เดี๋ยวก่อนเอาวางปุ๊บสกัดดาวยั่วไปก่อนนะคะโอ้ my god เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งพี่ใจเย็นนะโอ้โหค่อยๆค่อยๆมากันก็ได้จ้าโอ้เดี๋ยวก่อนนะไอเยลลี่หมวกกันน็อกมาเยอะเวอร์ว่ะนี่เลยเอาหมวกกันน็อกนี่เลยวางไว้ก่อนนะคะเอาพี่บึกวางไว้ก่อนนะคะจังหวะนี้เดี๋ยวก่อนไอ้ห่าเอ้ยพูดมากจนลืมนี่เลยตู้ไปเลยไอ้ชิบหายแล้วเอ้ยนิดเดียวเองอะเดี๋ยวก่อนจะตายห่าแล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยป้อมร่างกำลังจะตุยแล้วอันนี้วางสกัดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งใจเย็นก่อนโอ้โหเดี๋ยวก่อนขุดอันนี้ขุดอันนี้ขุดอันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแก้วมังกรต้องเข้าแล้วบ้าไหมแก้วมังกรแก้วมังกรแก้วมังกรระเบิดเลยพี่ระเบิดไปเลยค่ะจังหวะนี้แล้วกูไม่มีตัวเติมอ่ะไม่มีตัวเติมทำไงดีวะเนี่ยอ่ะพี่บึกถ่วงเวลาไว้ก่อนนะคะพี่บึกถ่วงเวลาไว้ก่อนค่ะ ระเบิดอันนี้ก่อนระเบิดไปเลยค่ะเอาไม่ตายอีกยิบหายแล้ว เดี๋ยวก่อนมันไม่มีตัวเติมมาคุณผู้ชมแล้วตัวบอสมาด้วยตัวบอสมาด้วยทำไงล่ะโอ้โหการเงินก็แย่ว่ะตอนนี้การเงินการงานก็แย่ว่ะตอนนี้ทำไงวะเนี่ย นี่วางข้างบนก่อนค่ะเป็น2ตัวนะคะ พี่บึกสู้ๆก่อนนะคะพี่บึก ระเบิดตรงนี้ก่อนตูมเรียบร้อยค่ะโอเค มาเก็บเงินก่อนตอนนี้หิวเงินมากค่ะหิวเงินมากค่ะโอ้ไหวปะเนี่ยพืชชั้นไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยโอ้ไม่ได้แล้วต้องวางแก้วมังกรแล้วค่ะโอเคโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดมากเวอร์ผ่านพอดีเลยคุณผู้ชมรอบนี้พี่ว่าแม่งโคตรยากเลยคุณผู้ชมบอกเลยอ่ะเราได้พืชที่ สามารถพ่นพิษได้นะคะมาเลยลูกฉันจะต้อง ผ่านให้ได้ด่านนี้นะคะ ฉันจะตั้งใจเล่นนะคะฉันจะพูดให้น้อยลงนะคะ มาวางพืชของตัวก่อนมาแล้วค่ะมันเริ่มมาแล้วเอาไงเอาวางตัวไหนก่อนดีเอาวางอันนี้ก่อนเลยพืชนี่เลย ยิงพิษไปโอ้มันยิงไวมากเวอร์โอ้ my god เลย thank you เลยนะจ๊ะจังหวะนี้ ยิงไวอาจจะแต่อาจจะบางทีอาจจะยิงเบาก็ได้นะคะแต่ว่าก็ แล้วมันไม่ติดพิษบ้างเลยเหรอวะเออบางทีพี่คิดว่ามันจะติดพิษนะคะ มันก็ไม่ติดว่ะก่อนแป๊บหนึ่งมึงบินมาไวมาก รีบไปไหนอ่ะโอ้ นี่เลยเอาพืชน้ำแข็งก่อนนี่เลยเพิ่มหนืดเพิ่มความหนืดนะคะ เราสามารถหยุดยั้งไอ้ค้างคาวนี้ได้มันไวเกินไอ้ค้างคาวเนี้ย เอาวางนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวลูกผลิตพลังงานให้ฉันหน่อยเร็วๆจะตายห่าแล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงไฟผิดไฟผิดอันนี้ก่อนดักก่อนค่ะดักก่อนค่ะเฮ้ยบอสมาแล้วหรอบอสมาแล้วหรอพี่อยากได้ไอ้นี่ว่าตัวพีต้าไอตัวยิงเร็วมาเร็วๆสีม่วงสีม่วงเร็วๆมาแล้วมาแล้วเร็วๆเอาตรงไหนดีวะเอาตรงไหนตรงไหนดีตรงนี้ก่อนข้างล่างก่อนแล้วกันนะคะข้างล่างมาเยอะชิบหายเลย ตรงไหนดีตรงไหนดี มาก่อนถั่วเก็บไว้ก่อนนะคะถั่วเก็บไว้ก่อน ยามฉุกเฉินนี่เลย ซื้อต้นทวันตานตะวันก่อนนะคะ พลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากเวอร์ มาซื้อสีม่วงดีกว่า ตัวสีม่วงนะคะ ขาดอีก50ขาดอีก50นะคะโอ้โหมาพูดถึงว่าเงินขาดก็มาเลยนะคะ เอาตรงไหนดีวะ เอาไหนดีวะเอานี้กันเฮ้ยอันนี้ก่อนเออ พี่คิดว่าตัวสีม่วงมันจะต้องวางทุกช่องจริง ๆ นะคะ พี่ว่ามันถึงจะ ทันนะฮะ อ่ะพี่ว่ามันก็ชิลอยู่นะด่านนี้ ถ้าเรารู้จักวางแผนวางอะไรนะฮะ นี่เลย มาตัวสีม่วงเอาวางไหนดี วางนี้ปุ๊บอ่ะ เป็นไงสุดยอดไปเลย